รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานีคึกคักเทศบาลตำบลสามโคกจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เมื่อเวลา 09.00 น.นายนิรันดร์ใจป้ำนายกเทศมนตรีตำบลสามโคก จัดประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 ประเพณีทรงคุณค่าสืบสานมาช้านาน จะเล่าขานไปรุ่นต่อรุ่น ผมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสามโคก เจ้าหน้าที่เทศบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดสแกและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมาย วัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมมีดังนี้ เพื่อรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษารักษาขนบธรรมเนียมประเพณี วันสำคัญทางพุทธศาสนาให้ดีสืบไป ส่วนบรรยากาศเริ่มเวลา 09.00 น.เคลื่อนขบวนแห่เทียนพรรษาออกจากเทศบาลตำบลสามโคก ไปตามถนนปทุมเสนา มีขบวนแห่เทียนที่สวยงาม พร้อมรถเล่นดนตรีสดเป็นที่สนุกสนาน เพื่อนำเทียนมาถวายจำนวน5วัด ประกอบไปด้วยวัดตำหนัก วัดสแก วัดสามโคก วัดสิงห์ และวัดแจ้งตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จากนั้นร่วมเวียนเทียน รอบพระอุโบสถวัดแจ้งเป็นที่เสร็จสิ้นพิธี เวียนเทียนถวายเทียน5วัดในครั้งนี้ ด้านนายนิรันดร์ใจป้ำนายกเทศมนตรีตำบลสามโคกกล่าวเสริมว่า เนื่องจากทางเทศบาลตำบลสามโคกได้จัดประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 ขึ้น เพื่อให้ประเพณีทรงคุณค่า สืบสานมาช้านานที่จะเล่าขานไปรุ่นต่อรุ่น วันนี้ได้มีการแห่เทียนพรรษาจำนวน5วัดประกอบไปด้วยวัดตำหนักวัดสแกวัดสามโคกวัดสิงห์และวัดแจ้งวัดสุดท้าย ซึ่งบรรยากาศโดยรวมถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาร่วมกิจกรรม เป็นจำนวนมากและต้องขอขอบพระคุณผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่เทศบาลผู้อำนวยการโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนวัดสแกและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลสามโคก ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไป สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี